อย่าเพิ่งงงกับเมนูนี้นะครับที่เห็นอยู่ใช่เลยครับนี่เป็นราดหน้าห่อไข่หน้าผัดขี้เมาหมูสับก็เป็นราดหน้าหน้าต่างๆอีกเมนูหนึ่งของ tamsang ครับเพื่อไม่ให้จำเจกับหน้าเดิมๆอย่างแบบยอดผักยอดคะน้าหรือผักรวมครับสำหรับวัตถุดิบของราดหน้าก็เป็นหน้าของผัดขี้เมาปกติธรรมดาของเราเนี่ยแหละครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับก็จะมีหมูบด70 กรัมพริกหยวกนะครับแครอทหอมใหญ่ยอดข้าวโพดแล้วก็ถั่วฝักยาวครับพริกชี้ฟ้าแดงกระชายฝอยพริกไทยอ่อนใบมะกรูดแล้วก็พริกกระเทียมครับนี่คือหน้าของผัดขี้เมาปกติทั่วไปวันนี้ขอใช้เป็นเส้นใหญ่ในปริมาณ1จานพอดีนะครับ ส่วนไข่ไก่ tamsang ก็ใช้2ฟองเป็นหน้าปกติอยู่แล้วครับของการทำหน้าห่อไข่ จะหยอดแป้งมันอีกสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตีให้เข้ากันได้เลยครับเป็นอันใช้ได้ครับแล้วก็มาทำเส้นห่อไข่กันก่อนเลยครับ เมนูนี้ tamsang เคยออกเมื่อตอน มาเปิดร้านใหม่ๆครับ ยังไม่ทันจะแนะนำลูกค้าให้รู้จักเลยครับ ก็เกิดวิกฤตพิษโควิดซะก่อนก็เลยพับเสื่อเก็บเรื่อยมาตอนนี้ได้มีโอกาสทำเพจก็ขอแนะนำกันเลยนะครับ เราก็มาดูวิธีทำของน้ำราดหน้ากันต่อเลยนะครับ การผัดก็จะผัดเหมือนผัดขี้เมาเราปกตินี่แหละครับ ใส่พริกกระเทียม แล้วก็หมูบด ตามด้วยเครื่องผัดขี้เมาครับ ใส่น้ำซุปลงไปครับ สักหนึ่งกระบวยครับเป็นน้ำของราดหน้าปกติ ปริมาณของน้ำราดหน้าปกติ ผมจะใช้ผงปรุงรสนะครับ กับน้ำตาล อย่างละช้อนครับ แล้วก็ ผมจะใช้ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวเราก็จะลงแป้งครับ แล้วก็มาตีแป้งเลยนะครับ ไทยป่นหน่อยนะครับ นี่ครับราดหน้าห่อไข่หน้าผัดขี้เมาหมูสับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ